นี่คุณคะวันนี้น่ะเป็นวันเกิดของหนูข้าวฟ่างลูกเรานะคะ แล้วเรามาคิดกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าเราจะไปฉลองวันเกิดแกที่ไหนดี
เอาอย่างนี้นะคุณ พอดีผมคิดออกแล้ว เดี๋ยวเราจะพาลูกไปฉลองวันเกิดที่สวนสนุก ผมได้ยินแว่วๆว่าลูกนะอยากไปสวนสนุกมากๆเลย เดี๋ยวเราพาลูกไปฉลองวันเกิดที่นั่นดีกว่านะ ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ไปด้วย
เออใช่ใช่ใช่ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน คุณนี่ความคิดเลิศมากมากเลย แต่ว่ายังไงเราก็ห้ามบอกลูกไปก่อนนะ ถ้าบอกไปเนี่ยเราอาจจะไม่เป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้ เดี๋ยวรอลูกมาก่อนแล้วเราค่อยบอกว่าเราจะพาลูกไปเที่ยวสวนสนุกแล้วกันนะ แล้วเราค่อยเซอร์ไพรส์เขาตอนนั้นเลย ระหว่างที่ข้าวฟ่างลูกเรายังไม่มานะเดี๋ยวเรามาวางแผนกันดีกว่านะ ว่าเรา จะพาลูกไปเซอร์ไพรส์ที่ เอ๊ะ ที่ไหนเหรอคะ คุณพ่อคุณแม่
ก็ที
เฮ้ยคุณ
่ อ๋อ
ไม่มีอะไรหรอกจ้าลูกแม่ก็แค่คิดว่าวันนี้น่ะแม่จะพาลูกไปเที่ยวที่ไหนดี เห็นลูกบ่นอยากเที่ยวมาตั้งนานแล้ววันนี้แม่ก็เลยคิดว่าลูกจะพาลูกไปเที่ยวที่ไหนดีอะจ้า ลูกอยากไปเที่ยวที่ไหนเหรอจ้า พอดีเลยค่ะ วันนี้น่ะหนูอยากไปเที่ยวสวนสนุกมากๆเลยค่ะ ไม่ได้ไปตั้งนานแล้วอะคุณแม่พาไปหน่อยได้ไหมอะคะหนูอยากไปมากๆเลยอะค่ะความฝันหนูอยากไปเที่ยวสวนสนุกมากๆเลย โอเค ถ้าลูกอยากไป เดี๋ยวแม่จะพาไปนะลูกขี่รถบัสเน้นๆไปเลยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวลูกไปเก็บของเลยนะ ถ้าลูกอยากไปอยู่เดี๋ยววันนี้พ่อกับแม่พาไปจ้า เย้เย้ในที่สุดก็ได้ไปแล้วหนูขอไปเตรียมของก่อนนะคะ ไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำอะไรก่อนนะคะ ได้จ้าลูก แต่อย่าลืมมัดผมด้วยนะ เพราะตอนเดียวแม่พาซิ่งนิดนึงค่ะ เอาให้ยกล้อหัวฟินไปเลยค่ะ โอ้โห ค่ะหนูขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ จ้าลูกไปเลยจ้าแต่งตัวก่อนนะ ดีใจที่สุดเลยค่ะ เป็นครั้งแรกเลย ที่ฉันได้ไปเที่ยวสวนสนุกโอ้ยความฝันจะเป็นจริงแล้ว เย้เย้ในที่สุด ไปกันเลยไหมคะคุณแม่คุณพ่อ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยค่ะ ซิ่งเงี้ยเงี้ยเงี้ยไปเลย บิดรถ 2,500 กิโลไปเลยค่ะ คุณแม่นี่ก็เวอร์ไปเนาะ พร้อมหรือยังจ้าสาวๆหนุ่มๆวันนี้นะคะฉันจะมาโชว์กับ skill ขับรถของอีฉันค่ะ วันนี้ฉันจะเห็นเห็นเห็นไปเลยค่ะ บิดไปเลยค่ะ ซิ่งไปเลยค่ะ อุบัติเหตุฉันรับประกันค่ะ เย้ในที่สุดก็ถึงแล้วอุ้ยสวนสนุกที่นี่ใหญ่มากเลยนะคุณแม่
ใช่แล้วสวนสนุกที่เนี่ยน่ะเห็นเขาลือกันว่าเป็นสวนสนุกที่มีชื่อเสียงเลยนะคนน่ะชอบมาเล่นกันเยอะเลย
ใช่ใช่แล้วจ้ะลูกงั้นเดี๋ยวเรารีบเข้าไปกันก่อนเลยนะถ้าลูกอยากเล่นแล้วอ่ะโอ้ยหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยดีใจจังที่คุณแม่พามาถ้าอยากเล่นแล้วก็วิ่งเลยล่ะจ้าวิ่งไปเล่นเลยนะเลือกเครื่องเล่นได้ตามสบายเลยนะแต่ต้องรอพ่อแม่ด้วยล่ะพ่อแม่จะเล่นด้วยวันนี้ อุ้ยหนูก็อยากเล่นอันนี้ก็อยากเล่นฉันเลือกไม่ถูกแล้วโอ้ยใส่เย็นๆสิจ้าเข้าฟังลูกแม่ตามไม่ทันแล้วนี่ ไหนๆเราก็มาสวนสนุกแล้วเดี๋ยวเรานั่งพักกันตรงนี้นะอ๋อและเดี๋ยวพ่อกับแม่นะมีเซอร์ไพรส์ลูกด้วยนะเข้าฟ่างแต่ลูกต้องปิดตาก่อนนะห้ามหันมาดูเด็ดขาดเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์ ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะปิดตานะคะหนูอยากรู้จะตายอยู่แล้วว่าที่คุณพ่อคุณแม่จะเซอร์ไพรส์เนี่ยคืออะไร
จ้าถ้าอยากดูแล้วว่ามันคืออะไร เดี๋ยวลูกรีบปิดตาแล้วก็นั้นเลยนะห้ามหันมาเด็ดขาดล่ะ
เอาล่ะคุณตอนนี้เนี่ยข้าวฟ่างก็หลับตาแล้วเราจะเซอร์ไพรส์แกยังไงดี
ผมคิดออกแล้ว เดี๋ยวผมจัดการเอง
ข้าวฟ่างลูกลืมตาได้แล้วจ้ะแล้วก็หันมาได้เลยนะ เอ๊ะจะเป็นอะไรนะที่คุณพ่อคุณแม่เซอร์ไพรส์หันไปดูดีกว่าอยากดูใจจะขาดอยู่แล้วว้าว สุขสันต์วันเกิดนะลูกข้าวฟ่าง
สุขสันต์วันเกิดนะลูก
ข้าวฟางขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจเซอร์ไพรส์วันเกิดหนูนะคะ หนูสัญญานะคะ ว่าต่อไปเดี๋ยวจะตั้งใจเรียนค่ะ วันเกิดของลูกในปีนี้ พ่อกับแม่น่ะ จะขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เรียนเก่งๆนะ อายุยืนยาว ขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ไปค่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเราไปเล่นรถไฟเหาะกันดีกว่า นี่ก็ได้เวลาเล่นแล้ว วิ่งรอแม่ด้วยสิแม่วิ่งตามไม่ทัน ตายนี่คือครั้งแรกในชีวิตของฉันที่ฉันได้นั่งรถไฟเหาะนะคะแต่เดี๋ยวฉันผมปลิวแน่นอนค่ะคิดว่านะคะ
ก็ขอสุขสันต์วันเกิดให้กับน้องข้าวฟ่าง FC ของช่องเราด้วยนะคะถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ